เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่าน โรงเรียนบ้านป่าเส้า ขอรายงานการดำเนินการ 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านป่าเส้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 52/2 บ้านป่าเส้าน้อย หมู่ที่ 12 ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 614 คน จำนวนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา 33 คน โดยมีนายปรีชา พุนธาจักร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางสาวจุฬาทิพย์ แสงบุญ นายสราวุธ กระจ่าง และนายอนันตชัย คำสายใย เป็นครูแกนนำโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านป่าเส้าดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตามแนวทาง 7 มาตรการ ดังต่อไปนี้ มาตรการที่ 1 นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ ของโรงเรียนปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีนโยบายปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติโดยการประกาศข้อกำหนดเป็นลายลักษณ์อักษร ให้แก่บุคลากรนักเรียนและผู้ปกครองรับทราบ และถือปฏิบัติ มีการประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ และนักเรียนแกนนำ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองตามบทบาทต่างๆ ของโครงการ ทางโรงเรียนมีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ภายในโรงเรียน และติดตามดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ บริเวณทางเข้าออกโรงเรียนทุกช่องทาง และติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ บริเวณทางเข้าออกอาคารของทุกอาคารภายในโรงเรียน ไม่มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้ออำนวยในการสูบบุหรี่ รวมถึงเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ภายในโรงเรียน มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนรู้โรงเรียน มีการวางแผนและกำหนดกิจกรรม เพื่อสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ในหลักสูตรโรงเรียน โดยมีแผนบูรณาการเรียนรู้ทั้งใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมถึงมีการสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่นอกหลักสูตรให้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้น มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน เพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ ส่งเสริมให้นักเรียนเฝ้าระวัง และป้องกันการสูบบุหรี่ทั้งในและนอกโรงเรียน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ โดยการเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติดโลก นอกจากนี้ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น แกนนำนักเรียน Gen Z รณรงค์และให้ความรู้ผ่านเพจโรงเรียนบ้านป่าเส้า มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ ทางโรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน มีการเตรียมพร้อมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เลิกสูบบุหรี่ มีเครือข่ายชุมชน และทำ MOU กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่เข้าสู่ระบบบริการเลิกสูบบุหรี่ตามความเหมาะสม โรงเรียนมีตู้แดงเสมารักษ์เพื่อแจ้งเบาะแสทั้งแบบตู้และช่องทางออนไลน์ มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาแก่นักเรียน มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนบ้านป่าเส้า มีการสร้างตระหนักเรื่องบุหรี่กับชุมชน เดินรณรงค์ชี้แจง และขอความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชน ไม่ให้ขายบุหรี่ให้กับนักเรียนและเยาวชน มีการทำ MOU กับผู้นำชุมชน และมีนโยบายร่วมกันสนับสนุนในการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านป่าเส้าได้สร้างนวัตกรรมชื่อ สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างผู้นำนักเรียนในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด สร้างความปลอดภัยให้นักเรียนได้ตระหนัก รับทราบถึงปัญหา และพิษภัยของยาเสพติด สร้างเสริมทักษะชีวิต ให้แก่ผู้เรียนตามหลักความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ สัมพันธภาพที่ดีระหว่างนักเรียน และเพื่อส่งเสริมองค์ความรู้สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพให้แก่นักเรียน กลุ่มเป้าหมาย ขั้นตอนการดำเนินงาน หัวข้อกิจกรรมการอบรม ผลจากการดำเนินงานพบว่า ด้านการฝึกอบรม ความพึงพอใจระดับมากที่สุด ได้แก่ กิจกรรมเกมกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ร้อยละ 56.90 ด้านวิทยากร การเปิดโอกาสให้ซักถามและแสดงความคิดเห็น วิทยากรตอบคำถามได้ตรงประเด็นและชัดเจน มีความพึงพอใจระดับมากที่สุด ร้อยละ 46.20 ด้านความรู้ ความเข้าใจที่ได้รับจากการฝึกอบรม พบว่านักเรียนได้รับความรู้หลังการฝึกอบรม มากกว่าก่อนฝึกอบรมระดับดีมาก จากร้อยละ 25 เป็นร้อยละ 46.20 ทางโรงเรียนบ้านป่าเสร้า ขอจบการรายงานโครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินโครงการทุกท่านค่ะ